ก่อนจะเข้าไปชมกันฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตามช anel ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็อยู่กับผมไอหมาบ้านในวันนี้ผมก็มี mod ปืนที่โคตรจะน่าสนใจมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับผมแต่ก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคนละ1ไลค์ด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน mod ปืนนะครับผม mod Modern Warfare นั่นเองนะครับเป็น mod ที่จะเปลี่ยน Minecraft เป็นเกม FPS ขึ้นมาในทันทีทันใดนะครับผมก็มาเริ่มกันจากไอเทมก่อนนะครับผมก็จะมีพวกปืนนะครับมีลูกกระสุนมีของแต่งอะไรพวกนี้มีชุดเกราะด้วยนะ Oh Jesus what is this อย่างกับ Doom Slayer <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนี่ Night Vision Night Vision ลองดู Night Vision ก่อนนะครับนี่ชุดอะไรเนี่ยเฮ้ย Jesus ไหนลองเราขอลองชุดนี้ก่อนนะ ชุดหนึ่งมันจะมีแค่3ส่วนเนี่ยครับก็คือจะเป็นหมวกเป็นตัวเนาะแล้วก็เป็นรองเท้าเลยนะ Holy shit <laughs> ตอนนี้ผมไม่ใช่นายหมาบ้าแล้วผมจะเป็นทหารนะครับผมนะ มันคือเป็นอะไรอ่ะ NCR น่าจะเป็นชื่อหน่วยนะโอ้ยหูเดี๋ยวกด X มีอะไรด้วยเนี่ยอ๋อ Jesus Oh my god เอ้ยใส่แต่ชุดเปล่าๆก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อน่าสนใจมากนะครับแค่ชุดก็เท่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู Night Vision กันดีไหม Night Vision นะครับ Night Vision ไหนลองใส่ดิปึ๊บโอ้ Jesus Oh my god อุ้ยทำโมเดลสวยมากเลยนะครับ Night Vision กดตัวอะไรวะตัว N ปะอ๋อกดตัว N นะครับเป็นการใช้ Night Vision เดี๋ยวเรามาลองทดสอบปืนกันบ้างนะครับตัวอย่างเช่นเอาเป็น AR ก่อนแล้วกันนะครับ SCAR ไหม SCAR ไหม SCAR แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยนะครับว่ามันใช้กระสุนอะไรเห็นปะเนี่ย magazine ก็มีตั้งแต่30นัดไปยัน100นัดเลยนะครับเป็นกระสุน 5.56 นะครับ45มิลลิเมตรนาโต้อะไรสักอย่างนี่แหละโอเคเราก็พิมพ์ชื่อกระสุนไปนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เรานะครับเมื่อกี้เป็นอันไหนเนาะอันนี้นะครับผมใช่ปะไม่ใช่เนี่ยมั่วอีกแล้วเราอ่ะอันนี้นี่นะครับ กระสุนมันต้องถูกต้องเลยนะนี่100นัดมันจะเป็นแบบเหมือนลูกอะไรสองลูกเหมือนลูกอัณฑะเลยนะเอา scope บ้างนะครับ scope ด้วย scope ด้วยไหนลองอันนี้ดีไหมอันนี้เข้ากับสีปืนดีลองดูนะครับผมมีอะไรอีกมีgrip ไหม for grip grip มืออันไหนดีมีแบบ grip สามเหลี่ยมไหมอ่ะอ๋อเนี่ย grip สามเหลี่ยมนะครับผมมีอะไรอีกมี silencer นะครับอันนี้เป็นจุกเก็บเสียงนะครับผมอันนี้ต้องดูตามขนาดกระสุนที่เราใช้นะ 5.56 45มิลลิเมตรเราก็ต้องเอาตามกระสุนที่เราใช้ด้วยนะครับคือเรียกว่าโคตรสมจริงเลยนะครับสำหรับ mod ตัวนี้นะครับผมสมกับเป็น Modern Warfare จริงๆนะนี่นะครับผมก็ต้องมี silencer ตัวนี้นะครับผมโอเคไหนกด N นะครับทดสอบ Night Vision กันเลยนะครับผมก็ Night Vision นะครับเวลากลางคืนถ้าไม่เปิดมันก็จะมืดๆแบบนี้แต่ถ้าเราเปิดนี่โอ้โหสว่างจ้าเลยนะครับเดี๋ยวลองมาใช้ SCAR กันบ้างนะครับผมลืมใส่ magazine โอ้ magazine 100 นัดนะครับผม ตอนนี้เราใช้เป็น เมื่อกี้เราใช้เป็น semi-auto นะครับ ปืนนี้มีสองโหมดนะครับ เป็น semi-auto กับ full auto นะครับ full auto ไปเลย Jesus โอ้โคตรรัวเลย โอเค เรามาในช่วงกลางวันกันบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาแต่งปืนนะครับ ก็เราสามารถกด M เพื่อที่จะเป็นการแต่งปืนได้ <laughs> โอ้ my god นะครับ กดขึ้นเพื่อเป็นการเปลี่ยน scope นะครับ มี อ๋อ มาถอด iron sight ก็ได้เหรอ เดี๋ยวขอลองก่อน โอ้ ถอด iron sight ได้ด้วยนะครับ Jesus แต่ไม่มีตัวอะไรให้ยิงเลยตอนนี้นะครับ ชาวบ้านก็น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วสำหรับหมู่บ้านนี้ เสียดายจริงๆนะครับ ลองยิงไก่เนี่ย เยี่ยมไปเลยละ โอเค เรามาใส่เป็น scope ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวามี camo ด้วยนะครับ มี skin ปืนด้วย แล้วก็คลิกซ้ายเป็น ฮะ เป็นsilencer นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น under barrel ฮะ โอเค เราลองแค่นี้ก่อน ตอนนี้ผมก็ใส่ grip สามเหลี่ยมนะครับ silencer แล้วก็เป็นในส่วนของ holographic scope นะ โอ้ Jesus เสียงเปลี่ยนนะครับ เสียงเปลี่ยน เก็บเสียงแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลองอะไรที่มันแผลงๆกันดีกว่านะ เช่นเข้าถ้ำดีกว่า เข้าถ้ำ ในถ้ำน่าจะมีอะไรที่ เดี๋ยว มีธาตุใหม่ด้วยเหรอ น่าจะเป็นธาตุสำหรับ craft ปืนโดยเฉพาะนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในเหมืองพร้อมกับการใส่ night vision นะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ใส่ โอ้ไม่ใส่ night vision โคตรมืดนะครับ ตอนนี้ใส่ night vision อ๋อดูเหมือนเราจะได้ยินเสียงซอมบี้นะครับ เราจะขุดไปหามันกัน ไม่แน่ใจว่าซอมบี้นั้นอยู่ที่ไหน แต่ว่าเสียงมันใกล้เข้ามาแล้ว ผมค่อนข้างแน่ใจว่ามันอยู่แถวนี้แน่นอน อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนปะวะ นี่ไงอยู่ข้างบนนะครับ Oh my god ไหนลองถอด night vision โอ้โห ถอด night vision ไม่เห็นอะไรเลย หวัดดีพี่เขียว นี่ไง นี่ไง นี่นี่นี่ เรียบร้อย กลายเป็นฝุ่นครับผม เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย chainsaw อ๋อ มีโทโมฮอค เบสบอล เบสบอล พร้อมตะปู โอ้โห โอ้เลื่อนมาข้างล่าง เพิ่งเห็นว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วย ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนเอลิเหรอ โอ้โห บิ๊กปีบกันนะครับผม แฟตแมน อะไรวะเนี่ย ปืนอะไรวะ เฮ้ย ไอ้ข้างล่างๆที่มันแปลกๆนะ มี splash ด้วยนะครับผม splash นะครับ เป็น shotgun รัว มีเดี๋ยวที่ผม คาดหวังกับมันน่าจะเป็น chainsaw นะครับ ตัวนี้ต้องใช้น้ำมันในการ เดินเครื่องนะครับผม น้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันตัวนี้นะครับ แล้วก็ RPG ใช้เป็นในส่วนของ RPG Rocket นะครับผม Jesus มีอะไรแบบนี้ด้วยเลย โอเค เดี๋ยวลอง RPG กันก่อนนะครับผม ก็ reload นี่ไงถ้า reload คือเหมือนแท้ โอ้โห โอ้ วัวระเบิดเลย เนี่ยเราลองมาใช้ chainsaw กันบ้างเนี่ยครับตอนอื่นเราต้อง ใส่โอะ กระสุนพันนี่คืออะไร ระดับน้ำมันใช่ป่ะ วัว ขอโทษนะแม่สีนวล โอ้ shit โอ้ my god เป็นอาวุธ melee ที่โคตรสุดนะครับ ในยามค่ำคืนนี้ผมจะทำการออกล่าวัวกันนะ กระต่ายเออไม่จีเลยจีกระต่ายเละ <laughs> อุ้ย chainsaw โคตรดีเลยไหนเอ้ยแกเอโลไม่จีจีจี จี เราต้องมาฆ่า monster กันบ้างครับเราจะฆ่าแต่แกะวัวไม่ได้นะผม เรียบร้อยตอนนี้กระสุนเหลือ900นะ ฮะสวัสดีซอมบี้ ฮัลโหล โคตรแรงจีทีเดียวระเบิดเลย ไม่ต้องใช้ละโปงละปืนอะ chainsaw OP สุดฮะบอสนี้ <laughs> ไม่ จี โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ก็สุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองชุดเกราะกันบ้างดีกว่า ยังไม่ได้รีวิวชุดเกราะเลยนะครับรีวิวไปแค่ night vision นะครับมีอะไรน่าสนใจนี่ชุดอะไรเนี่ย T60 นะ ชุดกันระเบิดเหรอ มีซานตาคลอสซานตาคลอสมีไปเพื่ออะไรเนี่ย ไหนลองมาอันนี้ดีกว่าเนี่ยชุดสปาร์ตันนะครับชุดสปาร์ตันนะครับ ชุดนี้หน้าตาเหมือนนั่นเลยอะหน้าตาเหมือนโอโอโอ โอตอนนี้ผมคือ Doom Slayer <laughs> มี night vision ในตัวด้วยนะครับสำหรับชุดนี้โอ เคเราก็อยู่กันในชุด Doom Slayer พร้อมกับ chainsaw แบบนี้ไม่ใช่เลยเว้ย โอ้โหใช่เลยครับ Doom Slayer มันต้องมากับเลื่อยไฟฟ้าแบบนี้เว้ย นี่จีหมูระเบิดจีเลยเสียงก็โหจะระเบิด เสียงเสียงโอเค เนี่ยครับตอนนี้ผมก็ได้กลายเป็น Doom Slayer พร้อมกับ chainsaw เรียบร้อยแล้ว เนี่ยผมเอ้ยแต่มันเหมือนจริงนะเว้ยคือ Doom Slayer มันมาพร้อมกับ chainsaw ไงแล้วเนี่ย ก็ chainsaw จริงๆอ่ะ <laughs> โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับ mod นี้ถือว่าชอบชอบชอบ นี่ไม่ใช่ mod ยิงปืนนะครับนี่คือ mod Doom ต่างหาก โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ mod นี้ก็คุณผู้ชมลองเอาไปเล่นเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับรีวิวแค่นี้นะครับเพราะว่าปืนมันมีเยอะแยะมากมายนะครับรีวิวหมดก็คงใช้เวลาทั้งวันนะครับผม เนี่ยจีหมูโชว์ก่อนจบจี จี จี ถ้าเกมนี้มีหอยเดี๋ยวจะไปจี่หอยโชว์นะครับเป็นพีเสดอซะได้ จี จี พอเฮ้อะไป ตัดจบกันดีกว่าครับ วันนี้ขอตัวตัดจบแบบงงๆ
お前はもう死んでいる。